สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้เราก็จะมาทำสอนการถอดฝาหลังของ iPhone 4S นะฮะ ก็ มาเริ่มกันเลยฮะ สำหรับไขควงเนี่ยก็ จะเป็นไขควงรูปดาวนะฮะ สามารถหาซื้อได้ตาม ร้านขาย อุปกรณ์ซ่อมมือถือนะฮะ ก็ สามารถหาซื้อกันได้นะครับ ก็ให้สังเกตดูน็อต2ตัวนี้นะครับ เราจะทำการไขมันออกมานะฮะ ก็มาเริ่มกันเลยครับ น็อตตัวแรกออกมาแล้วนะครับ ก็มาไขตัวที่2กันเลยครับ นี่นะครับน็อตตัวที่2ฮะ สำหรับวิธีการถอดเนี่ยก็ ให้เมื่อถอดน็อต2ตัวนี้เสร็จแล้วนะฮะ ก็ให้ทำการ สไลด์ขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อทำการถอดฝาหลังออกมานะครับ นี่นะฮะก็จะ ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการยกขึ้นนะครับ นี่ครับ ค่อยๆยกออกมาฮะ สไลด์เฉียงไปทางด้านบน นี่ครับ สำหรับฝาหลังก็จะออกมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ ข้างในของ iPhone 4S นะฮะ ก็มาดู รายละเอียดด้านในกันดีกว่า สำหรับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกล้อง 8 ล้านพิกเซล แล้วก็ไฟแฟลช LED นะฮะ กล้อง แล้วก็ตรงนี้ไฟแฟลช LED นะครับ แล้วตรงด้านนี้เนี่ยก็จะเป็น ตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ทางแผงด้านนี้ก็จะเป็นCPU แล้วก็ RAM นะฮะ สำหรับ วิธีการใส่ฝาหลังนะครับ ก็ให้สังเกตดูจาก ตรงนี้นะฮะ จะมีข้อเกี่ยวอยู่นะครับ ตรงนี้จะมีข้อเกี่ยวอยู่ เราก็มาดู ข้อเกี่ยวตรง ด้านฝานะฮะ ข้างบนนี้ ใส่ไปให้ตรงกับตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ เมื่อใส่ไปแล้วก็จะสนิทนะครับ ก็สไลด์ลงนะครับ
Forget about the price tag. Think about the cha-ching, cha-ching, think about the more bling, more bling, wanna make the world dance. Forget about the price tag. We need to take it back in time when music made us all unite.
แล้วก็ ขันน็อตกลับเหมือนเดิมนะฮะ
Am I the only one getting tired? Why is everybody so obsessed? Money can't buy us happiness. Can we all slow down and enjoy right now? Guaranteed we'll be feeling alright. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah, we're paying people love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price.
นี่นะครับน็อตจะอยู่พอดีนะครับ
Bling, bling, wanna make the world dance. Forget about the price tag.
ก็เพียงแค่เท่านี้นะครับสำหรับการถอดฝาหลัง iPhone 4S สามารถวิธีการนี้สามารถนำไปใช้กับ iPhone 4 ได้นะครับ ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ